จิตวิญญาณของการเป็นครู ผมเชื่อว่าคุณครูทุกท่านสอนศิษย์ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีจริยธรรม มีศีลธรรม มากกว่าการเป็นคนเก่ง การเป็นคนเก่งไม่ได้การันตีว่าจะเป็นคนดี ฉะนั้นบางทีเป็นคนเก่งก็อาจจะไร้ซึ่งศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรมก็ได้ ฉะนั้นการเป็นคนดีเนี่ยยาก การเป็นคนดียากกว่าการเป็นคนเก่ง การเป็นคนเก่งแค่เราไปท่องตำราอ่านหนังสือศึกษาจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าไปติวมาก็สามารถที่จะเก่งได้ แต่การเป็นคนดีเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลา และก็จะต้องมีเบ้าหลอม มีแม่แบบ มีต้นแบบที่ดี เบ้าหลอมต้นแบบแม่แบบในที่นี้ก็คือครูบาอาจารย์ พ่อแม่ ผู้ปกครองหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ที่จะต้องให้คำแนะนำอบรมสั่งสอน ชี้แนะ หล่อหลอมเจรไน จึงจะได้คนดีสักคนหนึ่ง ซึ่งต้องใช้ระยะเวลา ถ้าเบ้าหลอมดี แม่แบบดี แม่พิมพ์ดี สิ่งที่ได้มาก็คือจะได้คนดีสักคนหนึ่ง ซึ่งใช้เวลา แต่ถ้าทั้งสองอย่างนี้มารวมกันได้ โดยมีความดีนำความเก่ง รับรองว่าประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน